เรามาไล่ดูมาตรการกรณีศึกษาต่างๆที่อาจารย์เขารวบรวมไว้ให้นะครับอันแรกก็อ่านนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับ ใช้เครื่องจักรประสิทธิภาพสูงนะครับ ลดอุณหภูมิความดันด้านสูงนะด้านคอนเดนเซอร์นะครับอันนี้ก็ธรรมดา อ่ะแล้วก็มากรณีศึกษาที่เป็นน้ำแข็งซองนะครับ แกจะต้องมีกิจการ เกี่ยวกับน้ำแข็งแน่ๆเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ดูเป็นไอเดียที่ที่ดีนะครับลองดูเป็นไอเดียที่ดีนะครับอ่ะเช่น เราดูอันนี้นะ เราดูตรงนี้เป็นจุดอ้างอิงนะครับ สมมุติว่าถ้าเราทำน้ำแข็งนะครับ เอ่อที่ศูนย์องศานะครับหมายถึงว่าน้ำดิบที่มาตั้งต้นนะในการแช่ให้เป็นน้ำแข็งเนี่ยถ้ามันตั้งต้นที่ศูนย์องศานะ เราถือว่าตรงนี้เป็นจุดอ้างอิงเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน โดย common sense เลยครับคือถ้า น้ำที่เราเอามาตั้งต้นแช่น้ำแข็งอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆนี่เป็นไงครับ ก็แน่นอนแหละความสามารถในการ ผลิตน้ำแข็งก็ลดลงไงก็น้ำมัน น้ำมันตั้งต้นร้อนเหลือเกินนี่ใช่ไหมถ้าน้ำน้ำมันตั้งต้นร้อนมากๆเนี่ยก็ อัตราการผลิตมันจะไปสู้กับ ตอนที่ตั้งต้นด้วยศูนย์องศาได้ไงล่ะใช่ไหมตรงไปตรงมา แล้วก็ capacity ในการผลิตน้ำแข็งนะครับความสามารถในการผลิตน้ำแข็งนะก็จะลดลงไงก็ก็ตรงไปตรงมาอีกนะครับไอ้ไอ้เลขสองช่องนี้มันเลขเดียวกันแหละนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เห็นไหมตรงไปตรงมานี่คือให้ไอเดียนะครับ อีกอันหนึ่งอันนี้ก็เป็นตัวเลขให้ไอเดียเหมือนกัน สมมุติสีช่องสีน้ำเงินนี่เป็นอุณหภูมิของฝั่งสูงนะครับฝั่งคอนเดนเซอร์นะ ที เอช นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นฝั่ง ที แอล หรือฝั่งคอยเย็นฝั่ง evaporator นะครับ จุดอ้างอิงเขาตั้งตรงนี้นะครับ นะสมมุติว่าถ้าฝั่งต่ำเป็นลบสิบฝั่งสูงเป็นบวกยี่สิบ โอเคสมมุติให้ตรงนี้เป็น capacity ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองดูว่าถ้าเกิดเราทำความเย็นลึกลงไปเรื่อยๆเป็นไงครับ ความสามารถในการผลิตก็จะลดลงเรื่อยๆใช่ไหมนี่ common sense นะครับเพียงแต่ว่าอันนี้เป็น เป็นตัวเลขให้เห็นคือเขาไปประเมินมาให้แล้วนะครับ ลองดูอีกทิศทางหนึ่ง ถ้าเกิดอุณหภูมิฝั่งคอยร้อนมันสูงขึ้นนะครับเป็นไง ความสามารถของระบบก็แย่ลงไงใช่ไหมเพราะมันคายความร้อนได้ยากใช่ไหมครับ อันนี้ทำความเย็นลึกขึ้นก็เปลือง คายความร้อนได้ยากก็เปลืองนะครับอันนี้คือเป็นไอเดียเอาไว้ใช้ประเมินนะครับ ส่วนการประเมินเป็นตัวเลขเนี่ยอันนี้ก็เหมือนดูเป็นไอเดียอีกเหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะถ้าเกิดเป็นกรณีแรกนะ อุณหภูมิน้ำยาชุดระบายความร้อน สี่สิบ องศานะครับ ชุดคอยเย็นลบสิบนะครับ อันนี้จะผลิตได้แค่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของจุดอ้างอิงนะครับเอ๊ะอันนี้เขาดูตารางไหนนะ เขาดูที่นี่นะครับ ถ้าจุดอ้างอิงคืออุณหภูมิฝั่งต่ำเป็นลบสิบอุณหภูมิฝั่งสูงเป็นยี่สิบตรงนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอุณหภูมิฝั่งสูงเป็นสี่สิบนี่ ความสามารถในการผลิตเหลือแค่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เองนะ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นก็เท่ากับว่าสิ้นเปลืองพลังงาน กว่ากันก็เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหม สิ้นเปลืองพลังงานกว่ากัน ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยมันเป็น guideline นะครับมันไม่ไม่จริงๆคิดคิดแง่นี้มันไม่ ไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกเพียงแต่ว่ามันเหมือนเป็นตัวเลขเป็นไกด์ให้เราคิดว่าโอ้จะได้ประมาณเท่านี้นะนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเขาบอกว่าเออไม่ไม่ปล่อยให้ถึงสี่สิบหรอกเอาแค่สามสิบห้านะครับ ถ้าสามสิบห้าก็อยู่ระหว่างนี้นะครับ ระหว่างนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ล่ะถ้าตรงนี้สามสิบห้าตรงนี้ก็เจ็ดสิบแปดแล้วกันนะครับโดยประมาณนะ ก็เนี่ยครับ เนาะก็จะได้ ก็จะมี capacity เพิ่มขึ้นนะครับถ้าเรา คุมให้ฝั่งคอยร้อนมันไม่ได้ร้อนมากนักนะครับอันนี้ก็ดูเป็น guideline เป็นตัวเลข guideline เฉยๆ อันนี้เป็น ถ้าเกิดเราทำความสะอาดชุดระบายความร้อนมันก็ถ่ายเทความร้อนได้ดีใช่ไหมนะครับ อันนี้ก็ตรงไปตรงมาเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ น่าจะหมดแล้วมั้ง แล้วก็เพิ่มความดันน้ำยาที่ถังน้ำเกลือให้สูงนะครับ อันนี้คือฝั่งเนี่ยครับฝั่งคอยเย็นนะก็คือตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยนะครับฝั่งคอยเย็นตรงนี้ ก็แน่นอนแหละคืออย่าอย่าทำความเย็นให้มันลึกมากนะครับเพราะมันเปลืองเนี่ยก็คือมาตรการที่สามเขาก็พูดในแง่นี้นะครับ เนาะ ก็ทำให้ลึกเท่าที่จำเป็นแหละไม่ต้องไปลึกมากเกินความต้องการนะครับ ส่วนอันที่สี่ก็เนี่ยครับลดอุณหภูมิน้ำดิบนี่ก็ต้องไปลงมาอีกเนาะก็คืออันนี้คือตารางแรกที่เราดูกันนะครับ ที่ว่าถ้าตั้งต้นน้ำดิบให้มันเย็นๆลงก็แน่นอนแหละมันก็ผลิตได้มากขึ้นนะแต่ถ้าตั้งต้นน้ำดิบที่มันร้อนก็ผลิตน้ำแข็งได้น้อยลงก็ตรงไปตรงมานะครับ นี่ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเราสามารถไป pre-cool อ่ะคือทำให้น้ำดิบมันเย็นลงเนี่ยด้วยวิธีไหนนะจะไปเอาความเย็นเหลือทิ้งที่ไหนมาใช้นะครับ เห็นนะ อ่ะบรรยายมันก็ได้แหละแต่ว่าถามว่าจะทำยังไงเนี่ยลดอุณหภูมิน้ำดิบให้ลดลงมันจะทำยังไงก็มันเป็น ambient นะครับ อ่ะเราก็ไล่ตรงนี้นะครับอันสุดท้าย กรณีศึกษาที่น่าสนใจผมจดมาเป็นข้อสี่ข้อห้า ดวนแรกก่อน โอเคลดเวลาที่ใช้นี่ตรงไปตรงมานะครับ อ่ะ ปิดพัดลมช่วงที่ไม่มีการเดิน freezer ถูกต้องนะครับไม่ใช้ก็ปิดซะเนี่ย กลางคืนอาจจะลดเวลาเดินคอมเพรสเซอร์ได้ก็จัดการไป ข้อสี่เนี่ยติดตั้ง cooling pad เนี่ย cooling pad เนี่ยไม่ ไม่ work นะครับ cooling pad นี่ไม่ work นะ Cooling pad คืออะไรมันคือแผงรังผึ้งที่ประกบอยู่หน้าคอยล์ร้อนอ่ะนะครับ ก็คือเหมือนเอาน้ำมาฉีดนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เป็นเป็น cooling pad แบบ ที่เป็น ที่เป็นวัสดุอุ้มน้ำหน่อยนะครับ แล้วเราก็แบบปั๊มน้ำเวียนให้มันน้ำมันเกาะอยู่วัสดุแล้วเราก็เป่าลมผ่าน ก็เป็น evaporative cooling อ่ะไม่รู้รู้จักพวกแอร์กรงไก่อะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าเป็นแอร์กรงไก่คือเป็นแผงโซ่ใช่ไหมปล่อยน้ำไหลลงมาเอาลมเป่าผ่านนะครับ เหมือนพัดลมไอน้ำอ่ะเออคล้ายๆงั้น แต่ว่าเป็นพัดลมไอน้ำที่มา ที่มาทำความเย็นให้กับคอยล์ร้อนของวงจรน้ำยานะครับ ถ้าเป็นระบบ ใหญ่โอเค ระบบใหญ่ work แต่ว่าถ้า อ๋ออันนี้มันเป็นห้องเย็นนี่เนาะถ้าเป็นระบบใหญ่อาจจะ work แต่ว่าถ้าเป็นระบบเล็กที่เป็นแบบคอยล์ร้อนของแอร์ split type แบบบ้านเรายังไม่ work เพราะว่า ระบบมันบอบบางไปนะแล้วมันก็จะเจ๊งเร็วนะครับ เออ ผมผมแวะไปกดรูปให้ดูนิดนึงได้ไหมว่าไอ้ cooling pad หน้าตาเป็นไงนะครับสำหรับแอร์บ้านนะ หน้าตามันจะประมาณนี้ครับ ก็คืออันนี้คือคอยล์ร้อนของเราใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้ครับอ้าวชี้ไม่ได้ไหมอันนี้อยู่บน Google เห็นเห็นในกล่องขาวๆซ้ายมือนี่ใช่ไหมไอ้กล่องขาวๆเนี่ยข้างในก็เป็นรังผึ้งนะครับ แล้วก็ จะมีอ่างน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็มีปั๊มน้ำ ตัวเล็กๆคอยวนน้ำเพื่อให้รังผึ้งเปียกตลอดเวลาใช่ไหม แล้วพอคอยล์ร้อนมันดูดลมผ่านเนี่ยก็จะได้เป็นลมเย็นชื้นเข้ามานะครับเป็น evaporative cooling นะครับ ทีนี้ปัญหาที่มันเกิดคืออย่างนี้ ปัญหาที่มันเกิดคืออย่างนี้ เนี่ยให้ดูรูปนี้ คืออ่างรองน้ำข้างล่างที่คุณเห็นเนี่ย มันก็ตื้นอ่ะนึกออกไหมครับ มันตื้น แล้วมันจริงๆมันก็จะต้องมีลูกลอยใช่ไหมคอยคุมว่าเออถ้าน้ำมันพร่องก็จะเติมน้ำ make up เข้ามา แล้วก็มีปั๊มน้ำปั๊มน้ำก็ตัวเล็กอีกนะครับ เพื่อปั๊มน้ำวนขึ้นไปข้างบน ทีนี้มันก็จะมีปัญหาว่าบางช่วงที่แบบลูกลอยอาจจะมีปัญหาฝืดติดขัด ปรากฏว่าน้ำแห้งพอน้ำแห้งเกิดอะไรขึ้นไอ้ปั๊มน้ำตัวเล็กของเราปั๊มประมาณว่าปั๊มตู้ปลาอะไรเงี้ย ปั๊มน้ำตัวเล็กของเราก็จะเจ๊งนะครับ แล้วสุดท้าย cooling pad นี้ก็จะเจ๊งไปด้วยเลยนะครับ มันก็จะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าระบบมันบอบบางไปหน่อย แต่ว่าถ้าเป็น cooling pad แบบระบบใหญ่สำหรับไอ้ระบบห้องเย็นไอ้โรงน้ำแข็งเอออาจจะเป็นไปได้นะครับ เนี่ย ก็ให้เห็นว่าเนี่ยจริงๆ กลไกมันคือ evaporative cooling ที่มันอยู่ในพัดลมไอน้ำที่เขาขายขายกันอยู่นี่แหละนะครับ ก็มีการเวียนน้ำให้รังผึ้งมันเปียกแล้วก็เป่าลมผ่านมีแค่นั้นเองนะครับ หลักการมีแค่นั้นเอง นะครับ อ่ะถ้าเป็นประสบการณ์ผมคือถ้าเป็นแอร์บ้านนะไม่ work นะครับ แต่ถ้าเป็นแอร์ใหญ่ไม่แน่นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ อันนี้ ลดเวลาการทำงานในช่วง peak load นะอันนี้ก็เป็นเรื่องบิลค่าไฟนะครับ ค่าไฟละ อัตรา ที โอ ยู ของเราอะนะครับ ที่ว่าแพงช่วงเก้าโมงเช้าถึงสี่ทุ่มอะ ถ้าเกิดเราเลี่ยงได้นะครับ ถ้าเกิดเราเลี่ยงเดินเครื่องจักรตัวใหญ่ๆได้ในช่วง peak load ที่ว่าเนี่ย ก็จะช่วยประหยัดค่าไฟนะครับ แต่ประเด็นของเรื่องนี้นะ ก็ ลดการใช้งานได้เรื่องพลังงานด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเลือกเวลาที่เหมาะสมก็จะได้เรื่องค่าไฟด้วยนะครับ โอเคไหมครับ ก็ สำหรับ สำหรับบทนี้นะครับ ซึ่งเป็นบทสุดท้ายของทั้งวิชาเลยเนี่ยก็จะจบแค่นี้นะครับ นี่นะครับ